ไก่กินผักบุ้ง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับพิเรนพาเพลินในช่วง one day trip นะคะ one day trip วันนี้เราก็อยู่ที่นี่นี่เหมือนเดิมเลยเห็นรางรถไฟแบบนี้ เราก็จะเดินทางด้วยรถไฟ ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมทางบางซื่อนะคะ ก็คือวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมไปไหว้พระองค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็อาจจะแบบเดินเล่นเที่ยวอะไรบริเวณใกล้ๆองค์พระปฐมเจดีย์ อ่าค่าตั๋ว โดยสารที่ไปนครปฐมนะ ก็คือนี่เราซื้อมาแล้วเมื่อกี้ สิบสอง บาท ก็คือได้เที่ยวรถประมาณเก้าโมงสี่สิบ ไปถึงที่จังหวัดนครปฐมก็ประมาณ สิบโมงห้าสิบห้า ก็ ใช้เวลาก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเจอกันที่นครปฐมนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง เจอกันนะจ๊ะ กิ้วกิ้ว เฮ้ยตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีนครปฐมแล้ว เดี๋ยวเรากำลัง จะเดินไปที่องค์พระปฐมเจดีย์นี่องค์พระปฐมเจดีย์ก็อยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะ จากสถานีรถไฟนครปฐมหนึ่งร้อยเมตร เราก็จะผ่านสะพานเจริญศรัทธาหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสะพานยักษ์นะคะ เป็นสะพานข้ามคลองเจดีย์บูชา ซึ่งมีอายุนานกว่าหนึ่งร้อยปี สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก เพื่อเชื่อมระหว่างสถานีรถไฟกับองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ พอเราข้ามจากสะพานยักษ์มาก็จะเจอตลาดบนแล้วก็ตลาดล่างโดยฝั่งขวาเนี่ยจะเรียกว่าตลาดบน ส่วนฝั่งซ้ายจะเรียกว่าตลาดล่าง
อ่าละร้อนเลยจ้าทำใหม่ๆนะจ้า ร้อนนะจ๊ะ สังขยาธรรมดา สังขยาธรรมดามาจ้างเลย
เดินไปที่ ร้าน ข้าว แดงนายชัวในชั่ว ตอนนี้จะมีแบบ เป็นตลาดเดินไป นี่เราหาอะไรทานก่อนตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยง ร้านนาย ชัว เดี๋ยวเราไปรอคิว มีโต๊ะนั่งไหมคะ
ตอนนี้มีรออยู่หนึ่งสองมีรออยู่สามคิวกี่คน
ได้หนึ่งคน
มาใหม่คน
ที่นี่เปิดมานานยังคะ
ตอนนี้มีรออยู่ห้าคิวพี่
สี่สิบแปดปีแล้วครับ
สี่สิบแปดปีโอ้นานเลย
คนเดียวนะรอมาใหม่กันหนึ่งคน
เราก็เข้ามาทานแล้วในร้านนะคะ มีนี่ สั่งมาเป็น ข้าวหมูกรอบ หมูแดง หมูแดง หมูกรอบ
พิเศษสี่ห้าหกสามหกเอ้ย เจ็ดสี่สองเป็นสี่เจ็ดครับ
โอเคตอนนี้เราก็กินเรียบร้อย ข้าวหมูข้าวหมูแดงหมูกรอบก็ห้าสิบบาทแล้วเราก็ซื้อโอเลี้ยงมายี่สิบห้าบาทนะคะ ก็คือมื้อนี้หมดไปเจ็ดสิบห้าบาทเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป ไหว้พระองค์พระปฐมเจดีย์กันนะจ๊ะ
วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร มีจุดเด่นที่สำคัญคือ องค์พระปฐมเจดีย์ หรือองค์ถมเจดีย์ มีขนาดที่ใหญ่และสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย องค์พระปฐมเจดีย์ปัจจุบันนี้ เป็นพระเจดีย์ทรงลังกา แบบสุโขทัย สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
ไปสวนสัตว์ไกลไหมคะจากตรงนี้
ประมาณสักสองกิโลได้ครับ
อ๋อโอเค ออกจากวัดมาแล้วเราจะไป สวนสัตว์นะจ๊ะ
เนี่ยพระราชวังเนี่ยเขาจะเปิดตอนประมาณสักสี่โมงแล้วคนเดินวิ่ง
อ๋อ
วิ่งเดินไปรอบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พระพิฆเนศอยู่ตรงนี้ยะเหลอยู่ตรงนี้
อ๋อ
พระพิฆเนศแล้วเอาไปยืนตรงพิฆเนศเห็นองค์พระแล้วมันปรับปรุงบำรุงรักษาอะไรกันเนี่ยยะเหลอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ย่าเหล่นี่ก็เป็นรูปปั้นสุนัขใช่ไหมคะ
เป็นรูปปั้นครับรูปปั้นสุนัขของรัชกาลที่หก
อ๋อ โอเค
อ่า
ถึงแล้ว
เนี่ยหนูเดินลงมานี่เดี๋ยวเราให้เจอวงเวียนขึ้นรถได้เลย
ค่ะ อันนี้หนูเข้าตรงนี้ใช่ไหมคะ
รถผ่าน อ่าใช่ครับ
เท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทครับสี่สิบบาท
สี่สิบ
เนี่ยถ้าเราเราจะเห็นอยากเห็นก็เลยเราก็เดินไปนิดนึงลองดูว่ามีจะเห็นหรือเปล่าผมก็ไม่สังเกตนะแต่ว่ามันมีประตูปิดตรงนี้อีก
ได้ค่ะ อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปสวนสัตว์กัน มาถึงที่สวนสัตว์แล้ว เป็นสวนสัตว์ เข้าฟรีนะคะทุกคนก็คือตรงนี้เราก็จะผ่านมานี่ อันดับแรกเลยก็เจอไก่ ไก่กับนกก็อยู่ด้วยกัน โอเค นิ่งมาก มาดูว่าบริเวณนี้มีอะไรบ้าง ได้กลิ่น อื้อๆของน้องๆ อันนี้คือกรงอะไรเอ่ย น้องบราวนี่ขนมเปล่า แล้วก็น้องปุกปุย โอเค ไม่เห็นหรือว่าน้องอาจจะเป็น ล่องหน อ๋อ คือแพะ อยู่นี่เอง ไหน เธอชื่ออะไร เธอชื่ออะไร ฉันเข้าไปไม่ได้นะ ก็คือบริเวณนี้อาจจะมีแบบให้อาหารได้อ๋อนี่ไง อ่ะ เราต้องซื้อจากข้างนอก เมื่อกี้เราเห็นคนขายอยู่ เมื่อกี้เราคิดว่าแม่ค้าไม่อยู่เขาบอกว่า ผักเลี้ยงสัตว์อย่างละสิบบาท วางเงินได้เลยแม่ค้าไปทำงาน โอเคสิบบาทนะครับ เราก็จะเอา ผักบุ้งไปให้น้อง ซึ่งไม่รู้ว่ามีผักอะไร นะจ๊ะ เย่เย่ ให้ และหนูก็อยู่ตรงนี้ มาแล้ว ใจเย็นเย็น ใจเย็นสิอ่ะ คุณคงหิวมากใช่ไหม อ่าจ้า ไป นั่งไง กินเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะ กินผักบุ้ง กินผักบุ้งมันจะได้ตาหวานเฮ้ย มันกินผัก อ่า นี่ ตัวนี้ได้กินเยอะเลยเอาไปจ้า เห็นปะ อย่าแย่งกันนี่นี่นี่ ไม่แย่งกัน มีอีก นะ ห้ามแย่งมานี่เธอมานี่ อืมกลิ่นใช้ได้เลยเราอะ ไหนใครชื่อปุกปุยใครชื่อเบลนี่ เธอเบลนี่เปล่า แล้วปุกปุยเดี๋ยวมา ไปหานี่เพราะว่าเรามีอีก กินอารมณ์อารมณ์เพราะว่าเราซื้อมาแค่หนึ่งมัดเดี เอ้ยมีตัวเล็กตรงนี้ อ่ะอ้าวไปไหนละ
อ้าว
เดินหนีเฉย
อืมใช่
เธอไม่กินของฉัน ไม่กินฉันก็จะไปแต่อุ้ยนี่ไง หวัดดีเรามาแล้วอ่ะ อ่าอย่าแย่งกัน
ไอ้ดูกวางลูก นี่กวางอินเดียเหรอ
อ่ะ นี่จ้ะนี่จ้ะ
นี่ไงมันกินเลยเลย
นี่ตัวโตเลย
ตัวเมียมีไหมแหมตัวไหนตัวเมีย
<laughs> มาให้ใกล้ๆเราครับ
ตัวไหนตัวเมีย ไอ้ตัวผู้ดีกว่าเหรอ โอ้โหดูตัว
เอาไปเลย
กระโดดยังไง
อันนี้ นี่
ถึง
โดนแย่งไปแล
มานี่มานี่
้ ว
มันมาได้แค่นั้นนะลูก
<laughs> ตรงนี้ก็จะมีอะไรบ้าง
เดี๋ยว ทีละคนอ่ะไปตั้งถึงก่อน
ก็จะเป็นไก่ กับนกที่แบบปล่อย ตรงนี้เป็น <laughs> กรงแต่ว่า นกพิราบก็มาหาอะไรกิน มาไหมกินไหม ไม่ไหม เฮ้ย มันเป็น ไก่อะ ไก่กินผักบุ้ง โอเค เอากินใหญ่เลย <laughs> ดู หนูหนูกินผักได้ไง หนูจิกไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วไม่กินเนี่ยฮะ มันไม่ใช่อาหาร เม็ดมาให้อ่ะ ตรงนี้มีนกยูง
ไปแล้ว
นกยูงแล้วก็นกพิราบที่อยู่ด้วยกันนะจ๊ะ เธอจะแผ่ ความสวยงามให้เราได้เห็นได้ไหม เห็นได้ปะ แต่เนี่ยมันไม่ใช่อาหารไง มันเป็น อันนี้ไง พวกเธอจะกินผักบุ้งกันหมดไม่ได้นะ หวัดดีตอนนี้เราเจอน้องนาค ก็คือน้องนาคกำลังโชว์กัน คันว่า วิ่งไปรอบละ เมื่อกี้โชว์อื้อไปหนึ่งแมตช์ แล้วนี่ก็คือ เห็นอะไรใช่ไหม เห็นอะไรใช่ไหม เอาตอนนี้ก่อน มานี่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  เราให้ด้วยการโยน ไปให้น้อง โยน น้องอยู่ข้างหลัง ไปแล้ว ตัวเธอตัวใหญ่อ่ะ ไปนู่น อืม เอาไปไป น้องก็อยู่ ข้างหลังไป เธอกินเยอะเกินไป นี่เราจะให้น้องด้วยกัน สู้ โยนไป <laughs> โวยโวยโวย นี่คือนก แจ็ค นกแจ็คก็คือ นกแก๊กเป็นนกขี้เก๊กไม่ใช่ โน่นอยู่ข้างใน นี่หัวมันก็จะเป็นแบบสีเหลือง ไอ ไอ ตรงนี้คือ เก้งอีเก้ง ปาน ก็คือตัวนี้ ตัวสีแดงแดง เก้ง อืม ตัวสีแดงแดงแล้วก็จะมีตรง เห็นพุงน้องวะ พุงน้อง ตอนนี้กำลังโชว์ อะไรเอ่ย สวัสดี แล้วก็จะมีนี่อีกตัวหนึ่ง สวัสดี วิดวิววิดวิว ตรงนี้ก็จะเป็นพวกรวมนก ที่อยู่ในกรงใหญ่ๆนี้ มีทั้งอีกัวน่าใช่ไหมเห็นไหมอีกัวน่า มีนก อีกา มีหลายอย่างเลย อ๋อ ตกใจนึกว่างู มัน <laughs> เจ้าไก่ปุกปุยอีกแล้ว โอเค ที่นี่ก็เป็นสวนสัตว์เล็กๆนั้นอยู่ที่นครปฐมก็คือเป็นสวนสัตว์อะไรเขาเรียกว่าศูนย์เยาวชนใช่ป่ะเขาจะเป็นแบบ ไม่ค่อยใหญ่มากเขาจะมีแบบ เต่านก มีจระเข้ด้วยแล้วก็มีกวาง มีแพะ มีไก่ มีนาก มีนกยูงเงี้ยส่วนใหญ่ก็เป็นแบบสวนสัตว์ย่อมๆแบบเด็กเด็กๆสามารถให้อาหาร อาหารน้องน้องๆได้เงี้ย ก็คืออยู่ใกล้กับ พระราชวังแต่ พอดีมันปิดปรับปรุงก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ก็เลย เดี๋ยวเมื่อกี้ลุงวินเขาบอกว่า สามารถที่แบบเข้า ผ่านไปดู อนุสาวรีย์ย่าย่าเลได้ ก็อยู่ข้างๆนี้อาจจะแบบ อยู่ไกลๆอาจจะเห็นเดี๋ยวเราอาจจะไป กลับไปที่ ตัวเมืองแล้วไปหาอะไรทานกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราเดินออกไป ขึ้นวินเพื่อจะเข้าไปที่ ในตัวเมืองเมื่อกี้นะคะ แต่ตรงนี้มันก็ตัวเมืองเลยนะ เดี๋ยวเราอาจจะแวะไปดู ย่าเล บอกว่าอยู่ที่ตรงนี้ใกล้ๆได้ ก่อนที่จะนั่งวินเข้าไปหาอะไรทาน ก่อนที่จะกลับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวน สาธารณะ
A few moments later.
ตรงนี้เป็น ทางเข้าไปพระราชวังสนามจันทร์นะคะ เขาจะมีเวลาช่วงให้แบบเข้าออกไปออกกำลังกายได้ มันมีช่วงเช้าตีห้าถึงเก้าโมง แล้วก็ช่วงเย็นก็สี่โมงถึงสองทุ่ม มาเจอสะพาน รามประเวศ ก็จะผ่าน ออกจากสวนสัตว์กับพระสนามพระราชวัง จันทร์ นี่เห็น สวยงาม ถ้าสมมติว่าเราเดินไปอาจจะ เป็นลมได้ ตรงนี้เรารอแล้วไม่มีวินมอเตอร์ไซค์เราก็เลยเรียก แกร็บเพื่อที่จะไปร้าน ย่อยย่อย เป็น ร้านน้ำแข็งใสก่อนที่จะไปหาอะไรเย็นๆก่อนก่อนที่จะกลับนะจ๊ะ มาแล้วก็ถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะมีแก๊ปเหมือนกัน ถนนราชดำเนินใน รอ มาแล้วแล้วนี่เราสั่งเป็น ย่อยๆแต่เลือกท็อปปิ้งยังไม่มีนี่เป็นน้ำแข็งใสแล้วมีขนม มีลอดช่องแล้วมีทับทิม มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลงที่ ปฐมเจดีย์นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟนครปฐมนะ คือตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามโมงเราไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนแล้ว แล้วก็เที่ยวตรงรอบๆนี้ ก็น่าจะเที่ยวหมดละ ไม่รู้จะทานอะไรด้วยแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝนมันใกล้จะตก เราก็เลย กลับ ได้ตั๋วรถไฟตอนรอบสามโมงครึ่งเป็นรถไฟด่วนพิเศษ ก็คือจะแพงหน่อยก็คือยี่สิบบาทไปลงที่ตลิ่งชัน เพราะว่าถ้าจะไปลงที่ชุมทางบางซื่อจะเป็นรอบห้าโมงครึ่งก็เลยอีกนานเลย เดี๋ยวเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายวันอาทิตย์วันนี้ก็คือค่าตั๋วรถไฟจากชุมทางบางซื่อมานครปฐมสิบสองบาท แล้วก็ไปกินข้าวหมูกรอบหมูแดงที่ร้านในชัวห้าสิบบาท น้ำโอเลี้ยงยี่สิบห้าบาท แล้วก็มาทำบุญที่วัด ห้าสิบบาท แล้วก็มีค่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างไปที่สวนสัตว์นะสี่สิบบาท ค่าอาหารสัตว์สิบบาท แล้วก็มีเรียกแก๊ปมาที่ร้านหย่อยๆสามสิบบาท ไปกลับก็ หกสิบบาท แล้วก็มีน้ำดื่ม น้ำเปล่าสิบบาท ค่าขนมร้านหย่อยๆห้าสิบห้าบาท แล้วก็มีซื้อตั๋วตรงนี้ยี่สิบบาท รวมทั้งหมดวันนี้เราใช้ไปประมาณสามร้อยยี่สิบสองบาท อ่า แต่เดี๋ยวเราจะไปลงที่ตลิ่งชัน แล้วก็จะนั่งรถไฟสายสีแดงไปลงที่ชุมทาง เอ้ย กรุงเทพอภิวัตร แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แบบ ทุกคนสามารถที่มาเที่ยวที่นี่ได้ โอ้โห มาแล้ว เราจะไปแล้วนะจ๊ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องพิเรนกันด้วยนะ